ยศกูทำไมเนี่ย
เจ้าเขาเรียก
เออพระเจ้าค่ะ
กูเห็นเพิ่งกลับมาจากเมืองด่าน คงยังไม่รู้จักลูกสาวกู บุคคลคนนี้ มีนามว่าดวงแก้วเป็นลูกสาวกูทำความรู้จักซะ
เสด็จพ่อไอ้คนนี้นะเพคะ
พระโคพระเจ้าค่ะ
คนนี้เหรอลูก มึงปั๊บลูกกูเหรอ
ไอ้คนนี้เหรอโอ้โห เอ้า ชิบหายนี่ปั๊มลูกสาวเข้ามา เนี่ยฝ่ามึงจะลำเสร็จไอ้ชิบหายมันหนีไปพม่าแล้ว มาเนี่ย ชิบหายนี่จะดึงฟ้ามาให้ต่ำจะดันน้ำไปให้สูงมึงเป็นใครมึงไปปั้มลูกเจ้าเขาเนี่ย
ก็เดี๋ยว
จะ ไอ้นี่
เดี๋ยว
อะไร
กูปั้มลูกสาวเขากูไม่ได้ปั้มลูกสาวมึงบ้าวะเนี่ย
กูเป็นทหารเขา
เอาเป็นทหารแล้วเหรอเนี่ย
เออ
มึงได้ยศไวจังวะ
ชิบหายที่ยืนค้ำหัวเจ้ายืนค้ำหัวเจ้ายังไม่เน่า
ก็เออ ผมทำไปจุค่ะ เออก็หมอฉัน
ความผิดของมึงในครั้งนี้โทษคืออะไรรู้หรือเปล่า
เออโทษก็คือ ได้เลื่อนยศพุทธเจ้าค่ะ
กูยกให้
โอ้โหไอ้แล้ว ชิบหายได้ปั้มลูกเขาเลื่อนยศเหรอฮะเลื่อนยศเหรอ ไปไปช่วยตะหงขายของเลยปะ ไปไปตักน้ำแข็งให้เขาด้วยไอ้หอยนี่
อะไรเออ
อะไร
เออพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
ก็มึงปั้มลูกเขามาเนี่ยไอ้ชิบหอยจะเลื่อนยศอีกไง
เออก็ของฉันผิดไปแล้วพระเจ้าพระองค์ท่าน
มึงฟังคำกูให้ดีโทษของมึงในครั้งนี้ จับตัวมึงเองไปตัดหัวแล้วเอาหัวมาให้กู
ไป ไหน ชิบหอย
ทำได้หรือเปล่า
โอ้โหยังยืนงงยังยืนงง
โอ้ย
โอ๊ยปฏิบัติ นะ หอย
โอ้ยตะคริว
เอาซะเส้นยึดเลย ก็ทำงานไม่ได้
ตะคริวกิน
เดี๋ยว
อะไร
เจ้าเขาสั่งว่าอะไรเมื่อกี้
เขาสั่งให้มึงตัดหัวตัวเองแล้วนำหัวมึงมาขึ้นเฝ้า
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกลัวมึงเลยกูไม่ไหว
เออ กูรำคาญลิเกตัวนี้เหลือเกิน
เรียกพยาบาลส่วนตัวมาปฐมพยาบาล
พี่พานิ้ว นิ้วตีกันแล้ว
นิ้วมันขี่กันแล้ว
มันต้องเก่งอะเคยมาเนี่ยเวลาเก่งกันเนี่ย
กูเตะบอลด้วยกันกูรู้
เอออาชีพไทยนั่งเฉยๆบ้าง
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่หายสักที
เดี๋ยว นี่เล็บหรือตีนเต่าหรือกล้วยตีนเต่า ไอ้ที่ไอ้คนเหี้ยเลยมีเล็บด้วยเนี่ย
พี่ใหญ่เล่นมาก่อนเลย
ดึงให้
เออพวกท่านพระเจ้าค่ะ
ยังไอ้
เดี๋ยว
ยังไม่ปฏิบัติก็ให้ตัดหัวเนี่ย
เออก็ของฉัน ทำไม่ได้ต้องมีตัวอย่างพระเจ้าค่ะ
ถ้ามึงทำไม่ได้ ให้สองตัวนั้นทำให้ดู
ฮะ
อ้าว
เลือกเอาตัวไหน เอาตัวไหน
เอามาเนี่ย
ไอ้เคน ไอ้เคน
เห็นได้ยินเจ้าเขาสั่งไหม
ไอ้เคน
ได้ยินเจ้าเขาสั่งไหม
มึงน้องเมียกูนะ
เจ้าเขาสั่งเนี่ย
ไอ้
เจ้าเขาสั่งก็ทำดิ
โอ้โอ้
ทำไหวทำไง
โอ้
ไหวทำไหวทำไง
โอ้โห
ยังยังยัง
โอ้
ยังยังยังเหรอยังเหรอมึงยังมึงอะยังเหรอเจ้าเขาสั่งเนี่ย
อิฟอิฟอิฟก่อนอิฟ
ลิเกบ้านพ่อมีอิฟเหรอ
ไปเล่นเล่นแอปไฟเล่นขย่งขย่งเกียบยังมีอิฟเลย
ลิเกเฮียอะไรอิฟ
อะไรลิเกลิเกตายไปตัวแล้ว
คอเด็ก
ก่อนอิฟ
อะไรไอ้เคน
เจ้าเขาสั่งให้ทำอ่ะ
ทำอะไร
ตัดหัวมึงอ่ะเอาหัวมึงมาขึ้นเฝ้า
มึงทำได้ไหมล่ะ
กูทำไม่ได้
เอากูก็ทำไม่ได้
พระองค์ท่าน ไอ้สองตัวที่มันทำไม่ได้พระเจ้าค่ะ
พระองค์สั่งประหารชีวิตมันไม่ได้ประหารชีวิตผมนะพี่ยะค่ะ
ก้าหม่อมฉัน
ไป
แล้วคำสั่งจากพระองค์ท่านก้าหม่อมฉันจะรีบไปแล้วก็รีบมาพระเจ้าค่ะ แม่จ๋า หนูไปก่อนนะจ๊ะ
แม่
พรุ่งนี้กลางวันอย่าลืมนะเรามีนัดกันที่นี่ใครมาช้าปรับสองร้อยนะบอกก่อนนะจำหน้าได้หมดนะ
สั่งไงสั่ง เอฟ ซี มึงไง
ถูกต้องใครมา
ไปได้ละไอ้เหี้ย แหมมาไกลยังมี เอฟซี
โอ้ย
ตามไปไง
มี
ฮะ
ขอบขอบ
เออขอบใจขอบใจ
ขอบขอบทาไอ้เหี้ย แตกแล้วมึงเนี่ย
ไม่ไม่แตกไม่แตกโนโน เออเอาสุ่มปลามึงไปด้วย ไอ้ใหญ่จะไม่หนักหัวไง